อายุความเรียกราคาส่วนต่างและค่าขาดประโยชน์กรณีผู้เช่าซื้อถึงแก่ความตาย ผู้ให้เช่าซื้อต้องฟ้องเรียกค่าขาดราคาหรือราคาส่วนต่างที่นำรถออกขายทอดตลาดภายในกำหนด 1 ปี กรณีที่ผู้เช่าซื้อถึงแก่ความตายต้องฟ้องภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ผู้ให้เช่าซื้อรู้ถึงความตายของผู้เช่าซื้อ หรือภายใน 10 ปีนับแต่วันที่ผู้เช่าซื้อถึงแก่ความตายแม้ ผู้ให้เช่าซื้อไม่รู้ว่าผู้เช่าซื้อตายหรือไม่ก็ตาม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1754 วรรค 3 และมาตรา 1754 วรรค 4 ตามคำพิพากษาฎีกาที่ 5002/2557 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ